ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
นี่เป็นไงคุณผู้ชมหล่อไหมเท่ไหมนี่แก๊งช็อปเปอร์ทำไมถึงเปิดแก๊งช็อปเปอร์ล่ะครับเพราะว่าเจ้าของร้านวันนี้ที่เรามาเนี่ยเขาอยู่แก๊งนี้ด้วยนะฮะคือขับช็อปเปอร์ขายบะหมี่ด้วยนะฮะพูดเก่งด้วยเดี๋ยวไปเจอเจ้าของร้านครับวันนี้ร้านโคตรบะหมี่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอร่อยสุดเขตวันนี้เราอยู่แถวเอกชัยนะครับมีร้านอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูสัก 2-3 ร้านก่อนครับ
ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว เป็นน้ำจิ้มได้ หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้ หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์อร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชม วันนี้มากันแถวถนนเอกชัยกันเลย ไม่รอช้าครับ มากันที่ร้านนี้กันก่อน ข้าวหมูแดงนายเฮียงครับ ร้านเก่าแก่ย่านนี้ มีทั้งหมูแดง หมูกรอบ เกาเหลาเลือดหมูก๋วยจับทีเด็ดนี่อยู่ที่น้ำราดหมูแดงที่หอมกลมกล่อมนะครับ กินกับน้ำพริกเผาก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งมาต่อกันที่ร้านนี้ดีกว่าครับก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านหรือว่าร้านเตี๋ยวแถวบ้านครับร้านนี้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือจะสั่งเป็นข้าวผัดไข่ปูคอหมูย่างน้ำพริกกะปิกินคู่กับไข่เจียวปูก็แจ่มไม่แพ้กันเลยนะครับอีกร้านที่ห้ามพลาดครับราดหน้านายลบเพราะว่าที่นี่ราคาแค่ 20 บาทก็อิ่มได้แล้วครับมีทั้งราดหน้าผัดซีอิ๊วจะใส่ไข่ดาวหรือว่าจะโปะไข่เจียวฟูๆก็เลือกสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าร้านในอร่อยสุดเขตในวันนี้นะครับจะเป็นร้านเก่าแก่จากจังหวัดราชบุรีเลยนะครับเรียกว่าในเฟซนี่ไลฟ์สดไปคนดูเป็นล้าน
สวัสดีครับพี่เอกโอ้
อ้าวสวัสดีครับคุณตี
นี่ครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านโคตรบะหมี่นะฮะนี่นะฮะตัวจริงเลยโอ้แต่งตัวงี้เห็นบอกอยู่แก๊งช็อปเปอร์ด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับก็เป็นสมาชิกของพี่น้องชาวชอปเปอร์
นะฮะ ทีนี้ร้านของพี่เอกเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าร้านเนี่ยถือได้ว่าเป็นโคตรบะหมี่
ใช่ครับเป็นโคตรบะหมี่เป็นร้านโคตรบะหมี่อันนี้เป็น generation ใหม่
เดิมทีแล้วร้านนี้เท้าความเนี่ยอยู่ที่ไหนมาก่อน
ถ้าเท้าความนะครับก็คือจริงๆที่ร้านเนี่ยคือร้านเฮ่งกี่อยู่ที่หน้าอำเภอโพธารามเปิดมา ประมาณ120กว่าปีแล้วล่ะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2อ่ะโพธาราม
อันนี้ก็คือเป็นทายาท
อันนี้เป็นลูก
เป็นลูกเลย
ตอนนี้ที่เฮ่งกี่ลูกชายผมอีกทีหนึ่งอยู่ครับยังเปิดอยู่
อ๋อ ทีนี้สูตรเนี่ยบะหมี่นี่มาจากนู่นเลยไหม
ครับ ตอนนี้เส้นบะหมี่ที่ทำเนี่ยก็ส่งจากโพธารามมาทุกวันบะหมี่ที่นี่ไม่เหมือนคนอื่นเขาบนความเป็นเส้นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วซึ่งเส้นแบนเล็กๆเหนียวนุ่มแล้วเราก็ยังมีบะหมี่ดำบะหมี่ charcoal เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าแรกของโลกเลยผมทำมา30กว่าปีแล้วตั้งแต่ยังไม่เปิดที่นี่นะ
มีบะหมี่ไข่นะคุณผู้ชม บะหมี่ชาโคเจ้าแรกของโลกไม่พอ
ครับ ไม่พอ
วันนี้เปิดตัวในรายการตี๋อ้วนชวนหิว
วันนี้เปิดตัวบะหมี่หยกจริงๆบะหมี่หยกเนี่ยผสมสมุนไพรตัวหนึ่งแล้วก็สาหร่ายวานาเบะ
คุณผู้ชมผมแอบพูดหน่อยนะบะหมี่หยกแกไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าแกใช้วัตถุดิบคือเท่าที่ผมดูข้อมูลไปเนี่ยคือใช้สาหร่ายวากาเมะ
ใช่
แล้วก็ใช้สมุนไพรไทยที่กำลังจะต้องแบบว่า
อยากให้คนไทยยิ้มทั้งโลก
อยากให้ยิ้มทั้งโลกนะเห็นบอกเครื่องต่างๆเนี่ยก็มีหลายแบบให้เลือกใช่ไหม
ใช่ก็จะมีหมูแดงหมูกรอบบะเต็งเกี๊ยวกรอบ
แล้วเรื่องซอสอะพี่ซอสราด
น้ำหมูแดงเนี่ยน้ำซอสหมูแดงที่ทำเนี่ยก็คือน้ำที่หมักหมูแดงเพราะหมูแดงที่เนี่ยใช้สันคอหมูแล้วก็หมักข้ามคืน
ชามเท่าไหร่
เริ่มตั้งแต่ชาม50 บาท
50 บาท
จนถึง799
อุ้ยมีชามยักษ์นี้เลยเหรอเห็นบอกว่าใครกินไม่หมด
ครับ ที่เนี่ยคือเขารู้กันหมดแล้วใครกินไม่หมดต้องไปร้องเพลงชาติหน้าร้านอันนี้เป็นกฎเลย
แย่เลยเป็นกฎเลย
สำหรับชามโคตรบะหมี่199นะอันนี้เป็นสูตร
เท่านั้นไม่พอนะเจ้าของร้านเนี่ยน่ารักตรงนี้ว่าคุณผู้ชมคนไหนไม่มีอาชีพนะ
ใช่ครับ
แกสอนให้
ใช่
มาเรียนได้ค่าเรียนแค่เท่าไหร่นะ
มาเรียนเลยครับ ค่าเรียนกำลังจะเปิดอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเปิดในออนไลน์นะค่าเรียนเนี่ย590 บาทแต่ถ้าใครเรียนแล้วอยากจะเปิดเนี่ยมาฝึกที่ร้านผมเลยไม่ต้องไปฝึกเลยมาฝึกของจริงไปเลยผมฝึกให้ฟรี 590บาท
ฝึกที่ร้านเลย แล้วใช้ชื่อได้ไหม
ใช้ชื่อได้เลยครับนะถ้า
ใช้ชื่อโคตรบะหมี่ได้ด้วย
ใช้ชื่อโคตรบะหมี่ได้เลยไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์แล้วอย่าลืมนะที่ร้านเขายังมีอร่อยอีกอย่างนะถ้ากินคู่กับโคตรบะหมี่ยังมีเล้งแซ่บ
ถือว่า วัน อะไรพี่ อ๋อเห็นบอกว่าเล้งแซ่บโคตรเผ็ดที่สุด
เผ็ดที่สุดในโลกอีกเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องมาดูคุณผู้ชมยังไงขอบคุณพี่เอกมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาลองเลยคุณผู้ชมโคตรบะหมี่นะครับเขามีเส้น3สีนะครับสีดำนี่เป็นชาโค สีเหลืองนี่บะหมี่ไข่นี่ บะหมี่ไข่นะครับ โอ้ยยาวเลยแล้วก็ สีนี้นะครับเปิดตัวรายการเรารายการแรกสีเขียวนี่เป็นบะหมี่หยกบะหมี่หยกแล้วก็เป็นผสมสมุนไพรไทยครับกินแล้วยิ้มกันทั้งประเทศ ลองได้นะครับเขาเปิดตัวที่รายการเราเป็นที่แรกนะ ขอชิมเส้นบะหมี่เปล่าๆก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าแรกของโลกเลย เส้นบะหมี่อ่ะ เอาจริงๆนะมันไปโดนน้ำหมูแดงเล็กน้อยมันจะหวานหอมนุ่มๆกลมกล่อมนะ อันนี้บะหมี่ไข่นะครับแล้วก็มีความเป็นชาโคนะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ได้กลิ่นแรงนะกินแบบไม่รู้สึกเท่าไหร่ บะหมี่ไข่อร่อยเลย จะได้รสชาติเหมือนบะหมี่โบราณที่แบบเป็นบะหมี่ไข่หอมๆอ่ะอันนี้นะเป็น ผสมสาหร่ายวากาเมะแล้วก็สมุนไพรไทยที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลยเจ้าของร้านก็ดัดแปลงมาได้รับอนุญาตถูกต้อง ยัง จะบ้าเหรอแหมกินปุ๊บหัวเราะเลยอร่อยอร่อย อันนี้เราลองมาชิมพวกหมูแดงบ้างหมูแดงหมักข้ามคืนนะคุณผู้ชม หมูแดงพี่เขาหวานหวานหอมหอมดีนะลองบ้าเต็งบ้าง บ้าเต็ง ผมว่าอร่อยดีนะ บ้าเต็งพี่เขาจะไม่ใช่บ้าเต็งหวานนะก็เขาจะเค็มๆหอมๆกลิ่นสมุนไพรจีนอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวลองนี่ดีกว่า เล้งแซ่บ โคตรเผ็ดของเขา แซ่บเลยอ่ะอันเนี้ยสมชื่อเล้งแซ่บอ่ะคือแซ่บจริงๆอ่ะโอ้โห ดีนะมีหยวนช่วย น้ำกระเจี๊ยบวันนี้ อันนี้ดีมากนะคุณผู้ชมหวานน้อยอยู่แล้วแช่เย็นแล้วกินได้เลยลองไปหาซื้อดูนะแมคโครเซเว่นโลตัสจำชื่อไว้หยวนสุดยอด โคตรบะหมี่ครับคุณผู้ชมจำชื่อไว้แล้วลองแวะมาชิมดูนะครับเขามีบะหมี่3สี3รสชาติเลยนะครับแวะมาหาพี่เอกได้ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ริมถนนเอกชัยนะครับปากซอยเอกชัย20ครึ่ง
ฟังดีๆนะครับปากซอยเอกชัย20ครึ่งตรงข้ามกับ
ป้ายเอกชัย17นะครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิด9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนะ
ไม่มีวันหยุดครับ
ครับแวะมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสัญลักษณ์ของรายการมอบให้ทางร้านไปด้วยนะครับว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็ยังมีสติ๊กเกอร์นะครับร้านนี้ต้องลองจากตี๋อ้วนชวนหิวติดเอาไว้ให้ด้วยเห็นสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยนะฮะและยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับของเขาดีมากหวานน้อยนะครับลองไปซื้อชิมดูซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นนะครับผมเหลือแค่ไข่กับบะหมี่นิดหน่อยเอง
ขอบคุณครับ เหลือเส้นหนึ่งก็ต้องร้องยังไงก็ต้องร้องนี่มันเป็นกฎ
เป็น
ต้องรักษากฎ นะเอาเดี๋ยวช่วยร้อง
แค่นี้พอนะ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย มาถึงแล้วโอ้โหวันนี้มาสำล้อเลย <laughs> ขอบคุณมากนะจะเฮ้ยอ้าว ไม่มีคนขับนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมสู่ประจำตระกูลนะครับผมก็มาที่จรัญ64 ซอยค่อนข้างจะเล็กนะครับเราก็เดินเข้ามาสุดซอยเนี่ยมาบ้านผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมีสูตรประจำตระกูลมาฝากเป็นเมนูอะไรต้องติดตามนะฮะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าซอยเล็กมากนะฮะ
ช่วงสูตรประจำตระกูล
มาแล้วครับคุณผู้ชมผมเข้ามาในบ้านผู้ร่วมรายการในวันนี้แล้วขออนุญาตสวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บแนะนำตัวเองหน่อย
นางสาวบุญนิสาปนปัญญาโชคค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้เมนูที่จะมาทำคืออะไรครับ
เขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ
เขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูทีละอย่างนะอันดับแรกนี่คือ
ใช่ ปลากายอะค่ะ
ถัดมาก็มีมะเขือนะคุณผู้ชมแช่น้ำเกลือไว้
ค่ะ มะเขือ มะเขือเปราะและมะเขือพวงค่ะ
แล้วก็มีกะทินะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตวงไว้
น้ำเปล่า
กะปิ
กะปิค่ะเกลือ
นี่ก็ผงปรุงรส
แล้วส่วนผสมอันนี้ก็จะมีพริกไทยค่ะ แล้วก็กระเทียมกับรากผักชีค่ะ ใบมะกรูด
และนี้ใบมะกรูด
น้ำปลา
น้ำปลา
พริกไทยค่ะเม็ดพริกไทยสดพริก
พริกไทยนะมีพริกน้ำตาลปี๊บแล้วก็นี่เครื่องเหมือนต้มยำนะครับมีข่าตะไคร้
ค่ะ ค่ะ
ใบมะกรูดนะเรามาดูกันนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมตัวนี้มาผส
สามเกลอสามเกลอ
มรวมกันเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ๋อก็มีทำให้ปลากายอร่อยขึ้นนี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่นี่คือ
ใช่ค่ะ ผสมลงไป
เอาปลากายผสมกับสามเกลอนะคุณผู้ชมเป็นสูตรประจำตระกูลของเขา
ค่ะ
จะได้มี
และในส่วนผสมของเกลือเนี้ยเราจะเอาน้ำผสมลงไปนะคะ
น้ำประมาณเศษ1/4ของถ้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผสมลงไปแล้วก็ใส่ลงไปใน
ค่ะ ค่อยๆหยอดลงไป
ค่อยๆหยอดไม่ต้องเยอะนะนิดนึงก่อนทีละน้อยทีละน้อยเพราะเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้รอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องเหมือนเครื่องต้มยำนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะดับคาวปลาลงไปด้วยนะครับนี่ใส่ลงไปเลย
ค่ะ
นะก็ต้องมาดีดลงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะ
นี่อันนี้ก็ดีดลงไป
อันนี้ ค่ะก็ค่อย
อารมณ์ก็เหมือนหมูสับโจ๊กก็ดีดลงไปอย่างนั้นแหละ
ๆใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันเป็นปลากาย
ก็ปั่นให้เป็นลูกหน่อย
ปั้นเป็นลูกหน่อยนะฮะ ก็เวลาถ้าเกิดว่าคนมาเยอะก็ดีดลูกเล็กๆนะถ้าคนเยอะคนน้อยก็ดีดลูกใหญ่ๆหน่อย
ค่ะใช่ค่ะ รอจนเนื้อปลานั้นลอยขึ้นมา
เราไม่ต้องหมดก็ได้นะครับเราทำสักถ้วยหนึ่งเอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะจะลงโถใช่ไหมฮะ
ก็ตัก ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โถ
นี่ ก็ต้องน็อกในน้ำเย็นเมื่อสุกแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
เตรียมไว้ให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ลูกที่ลอยขึ้นมานั้นคือสุกแล้ว
อ๋อลูกที่ลอยขึ้นมาคือสุกแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะสังเกตง่ายนิดนึง
ค่ะ
น็อกในน้ำเย็นครับคุณผู้ชมนี่ไงมาน็อกในน้ำเย็นนะมันก็จะสดเด้ง เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมาเริ่มแกงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกใช้พริกแกงสองอย่างเลยเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะก็เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันของเขาให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะดูน่ารับประทานมากขึ้น
นี่เดี๋ยวเราจะมาทำนี่เป็นเคล็ดลับนะสีจะได้สวยอ้าวเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ใส่น้ำกะทิลงไป
ใส่กะทิลงไปก่อนวันนี้เราแกงสักถ้วยหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเอาสักนิดหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ
พอใส่กะทิแล้วก็มาตัดพริกแกงรอได้เลย
รอเขา ค่ะ
นะฮะอันนี้ใช้เยอะไหมครับ
ก็ใส่ครึ่งซองก็ได้ค่ะเพราะว่า
ครึ่งซอง ครึ่งซองพอเพราะเราต้องใช้2พริกแกงเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป
ครึ่งซองนะครับปึ๊บใส่แกงเขียวหวานไปครึ่งซองตามด้วยแกงเผ็ดนะครับ
ค่ะตามเลยค่ะ
ผมบีลงไปเลยนะ
ค่ะ
ปึ๊บ เรียบร้อยของกนกวันนี่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงอร่อย แกงมานี่ผมรับประกันเลยว่าที่บ้านก็ใช้คือพริกแกงก็ดีมาก ใส่2อย่างนะครับรวมกันนี่เป็นเคล็ดลับนะฮะ
ค่ะ สีสันเขาก็จะดูสวยงามมากขึ้น
เติมกะทิเมื่อไหร่บอกนะครับเดี๋ยวช่วย
ค่ะเติมเข้าไปหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
พอแล้วบอกนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ต้องอย่ารีบนะคุณผู้ชมค่อยๆ
ต้องค่อยๆค่ะ
เขาเรียกว่า ให้มันแตกมันนะให้มันแตกมัน
ใช่ค่ะ เริ่มเดือดได้ที่แล้วก็นำลูกชิ้นลงได้เลยนะคะ
นี่เริ่มเดือดนะครับเราก็ลูกชิ้นลงเลยจากนั้นก็ใส่กะปิ
ค่ะ กะปิเนี่ยคือเราสามารถเพิ่มรสชาติของเขาและความเข้มข้นของน้ำแกงได้
นี่พอใส่ไปกินกะปิมาเลยคุณผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เราต้องค่อยๆใส่ไปนะคะแล้วพอชิมรสชาติถ้าไม่ถูกใจก็ค่อยเพิ่มเอา
เพราะนั้นเวลาใส่เนี่ยคุณผู้ชมพวกอะไรที่เป็นเค็มเนี่ยก็ต้องค่อยๆใส่นะอย่าใส่เยอะนะ
ต้องค่อยๆ ค่ะ แล้วก็
พริกไทยสดลงไป
ไปนะคะ
สักหน่อยหนึ่ง
แล้วก็
ปรุงรสนิดหน่อย
ผงปรุงรสนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติ
นิดหน่อยพอ เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม กิน 2-3 ท่านได้เลยนะอันนี้นะ
ค่ะใช่
ประมาณนี้
พักเตาสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเริ่มเดือดแล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มเติมส่วนที่เหลือแล้วพวกใบมะกรูดนะฮะ
เสร็จแล้วก็ ใช่ค่ะใบมะกรูดค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยนึงคุณผู้ชม
ค่ะเพื่อเพิ่มความหอม
ตามด้วยกระชาย
แล้วก็กระชายค่ะ
นี่กระชายขาดไม่ได้นะคุณผู้ชมพวกแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยต้องมีกระชายหน่อย
ค่ะ ถ้าใส่เยอะๆก็ยิ่งหอม
ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม
ค่ะ
ตามด้วยมะเขือเนาะ
มะเขือ
อันนี้เป็นตัวช่วยชั้นดีเลย ช่วยอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมช่วยในยามที่ปลากายเราน้อย
<laughs>
คราวนี้เราก็ใส่พริก ตัวนี้ลงไปเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ตัวนี้ลงไป
มะเขือนี่ก็แล้วแต่บางท่านนะคะเขาก็จะชอบแบบกรุบๆนิดนึงหรือว่านิ่มๆเลย
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็
เสร็จแล้ว
ทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า
ทิ้งไว้หน่อยทิ้งไว้หน่อย
มะเขือเขายังไม่ค่ะใช่ค่ะ
มันยังไม่ได้ที่
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง อร่อยจังเลย
นี่เลยคุณผู้ชมโอ้ยขอบคุณเจ้าของบ้านเตรียมไว้พร้อมเลยขนมจีนนะแล้วก็มีนี่โอ้โหนี่แกงลูกชิ้นปลากายนี่แล้วติดมะเขือหน่อย โอ้โห ดู ราดลงไปเลยรสชาติพอดีแล้ว นี่ สูตรประจำตระกูลวันนี้ครับลาบปาก เป็นไงบ้างคุณผู้ชมดูแล้วนะครับไปทำตามได้นะครับสูตรประจำตระกูลในวันนี้นะครับเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนะครับวันนี้เราก็มีเงินรางวัลจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ 2,000 บาทนะครับผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้1ชุดนะครับผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกนะครับตราปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับมอบให้อีก1ชุดด้วยนะครับและยังมีกระทะอเนกประสงค์จาก My Home มอบให้อีก1เครื่อง
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมมีสูตรดีๆนะครับอย่าเก็บเอาไว้นะครับเอามาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับเราไปถึงบ้านถ่ายแป๊บเดียวสูตรประจำตระกูลครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว
บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณก็มาได้นะครับทั้งแบบเดี่ยวครอบครัวนะครับอิ่มยกก๊วน10คนหรือมีความสามารถก็มาโชว์แลกอิ่มก็ได้นะฮะวันนี้เรามีผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับเป็นสาวสวยน่ารักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อนิ้งหน่องค่ะ
นิ้งหน่องคุณนิ้งหน่องคุณนิ้งหน่องประธานโทษทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์ใน Unseen in Thailand แล้วก็พวกคอนเทนต์บ้านและสวนให้คนเข้ามาอ่าน
แต่ว่าวันนี้เขาจะมีการแสดงมาแลกอิ่มกับเราด้วยนะฮะเห็นปกติบอกว่ามีการแสดงเต้นอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นการรำตะลีตีปัดอะค่ะ เป็นของภาคใต้ เป็นแบบสนุกสนาน เป็นใช้พัดในการแสดงด้วย
ผมไม่เคยดูเลยคุณผู้ชมไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้เขาโชว์ให้เราดูนะครับลำตะลีติปัตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูความสามารถของน้องนิ้งหน่องกันดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมาโชว์แลกอิ่มลองไปชมภาพเลยครับ เอาละดูกันไปแล้วเรียนนานไหมครับ
ก็ไม่นานนะคะ แต่จริงๆแล้วเคยศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ตอนสมัยมัธยมอะค่ะ ก็เลยได้ความรู้ตรงนี้มาเอามาใช้ประโยชน์
แต่วันนี้อยากกินอาหารใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงอาหารใต้อยากกินอะไร
ก็จะกินพวกแกงไตปลานะคะแล้วก็แกงส้ม
แกงไตปลา แกงส้ม
ผัดสตอก็ชอบทานค่ะ
เอาเข้าทางเลยเพราะวันนี้เราอยู่ที่ร้านแก้วแกงใต้นะคุณผู้ชมที่นี่เขามีอาหารใต้รสดีรสอร่อยรสจัดจ้านเราไปดูตัวแทนร้านแก้วแกงใต้พี่ออยนะจะแนะนำเมนูต้อนรับน้องนิ้งหน่องในวันนี้ไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะจากร้านแก้วแกงใต้นะคะก็ยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะคะวันนี้เราก็จะพามาชิมอาหารใต้ในร้านแก้วแกงใต้กันค่ะแล้วร้านเรามีสโลแกนว่าอร่อยถึงเครื่องเรื่องแกงใต้ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีเมนูเด็ดหมูผัดกะปิยำสับปะรดนะคะแกงปูใบชะพูนะคะ ยำส้มโอมะพร้าวกรอบนะคะ แกงส้มปลากระพงสับปะรดนะคะแล้วก็ยำไตปลาชุดผักรวมค่ะขอเชิญชวนคนที่ชอบอาหารใต้แล้วก็ชอบอาหารไทยเองที่อยากจะมาลิ้มลองรสชาติอาหารใต้ที่อร่อยถึงเครื่อง เรื่องแกงใต้จริงๆนะคะนอกจากเมนูที่เป็นเมนูเผ็ดๆแล้วยังมีเมนูที่ไม่เผ็ดด้วยก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ปริงนี่ไงอาหารใต้ที่อยากกินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกใจไหมฮะ
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจนะคุณผู้ชมนะร้านนี้นะใครที่แบบว่าเป็นคนใต้ใครที่อยากกินอาหารใต้ใครที่แบบนึกถึงความอร่อยเวลาไปภาคใต้ ไม่ต้องไปไกลเลยคุณผู้ชมอยู่ที่เนี่ยเขามีหลายสาขาด้วยแล้วก็ลองแวะมากินดูผมนี่พูดไปน้ำลายสอเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะแกงส้มปลากระพงเนี่ยเนาะมีสับปะรดด้วยใช่ไหมฮะนี่ยำส้มโอนี่สตอผัดกุ้งหมูผัดกะปิโอ้โหนี่ขนมจีนแกงปู
ค่ะ
โอ้โหน่าทานไหม
น่าทานมาก
ชอบไหม
ชอบค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อยากกินเลยก่อน
แกงไตปลา
ไหน
ใช่พี่
อันนี้นี่แกงไตปลาแกงปลาอันนี้ส้ม
เฮ้ย นี่แกงไตปลา ใช่
อยากกินจนชี้ผิดเลยคุณผู้ชมแกงไตปุ้ยไม่ใช่แกงไตปลาอยู่นี่นะอ้าวพร้อมแล้วเรามาชิมกันเลยนะครับมีช้อนกลางนะเดี๋ยวพี่ตักให้อ้าว คุณผู้ชมในระหว่างที่เรากินไปเรื่อยๆนะบางทีการตัดต่อเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคำพูดที่แบบว่าพูดตอนที่ออกอากาศเลยเบื้องหลังนี่เขาชมมันนี้ใหญ่เลยใช่ไหม ทำไมกินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไม่เคยกินที่ไหนแบบอร่อยขนาดนี้เลยแล้วก็หนูไม่เคยกินแบบนี้นะคะพี่ตี๋อ้วนมีหน้าพี่ตี๋อ้วนแบบแนะนำแบบ
ใช่เพราะว่าคนที่ไม่เคยกินแกงส้มใต้เนี่ยจะไม่รู้ว่าอันอร่อยยังไงไง ขอบคุณมากนะครับมาร่วมรายการในวันนี้นะขอบคุณมากเลยน้องนิ้งหน่องนะมากินฟรีกับเราคุณผู้ชมอยากมาแบบนี้นะไม่ยากเลยสมัครได้เลยนะครับในแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับเข้าไปบอกว่าอยากกินอะไรนะฮะส่งเข้ามาแล้วก็มาร่วมสนุกแบบนี้
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับร้านแก้วแกงใต้นะครับที่ให้รายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยได้มาอิ่มตามความฝันเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าดูแล้วอยากจะมาทานนะครับแกงใต้อร่อยอร่อยรสชาติจัดจ้านแบบไม่เผ็ดเขาก็มีนะครับ มาได้เลยนะครับเขามี3สาขาที่ไหนบ้างครับ
เซ็นทรัลพระราม3ค่ะแล้วก็เดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็ที่นี่ค่ะ
ครับ
Marketplace นางลิ้นจี่ซอย 3 10 โมงถึง3
เปิดกี่โมงครับ
ทุ่มค่ะ
แล้ววันนี้คุณออยนะครับมอบบัตรรับประทานอาหารฟรีๆนะครับมูลค่า500 บาท2ใบนะคุณผู้ชมแต่ไปติดตามร่วมสนุกกันได้นะครับก่อนวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเราจะมีไลฟ์สดนะครับในเพจตี๋อ้วนชวนหิวไปชิงรางวัลกันได้นะฮะแล้ววันนี้ผมก็มีซอสอเนกประสงค์นะครับตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบ1ชุดนะครับ